สรุปแล้วใครจะต้องลงทะเบียนคนละครึ่งที่จะจัดให้กลางเดือนนี้บ้างมาดูกันนะครับกับข่าวสตางค์มีเดียสองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสตางค์ขออนุญาตแบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะสำหรับคนที่จะได้รับเงินคนละครึ่งนะฮะกลุ่มแรกคือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากเงินคนละครึ่งเป็นเงินช่วยรูดซื้อสินค้านะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทกลุ่มที่สองนะครับคือผู้ที่อยู่ในระบบภาษีและกลุ่มที่สามคือผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องลงทะเบียนคนละครึ่งก็มีโอกาสได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเนี่ยจะมีหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจะให้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทโดยจะแบ่งเป็นสองเดือนเดือนละแปดร้อยห้าสิบจะโอนครั้งแรกเลยนะครับเดือนพฤศจิกายนและครั้งที่สองเดือนธันวาคมครับส่วนคนที่อยู่ในระบบภาษีหรือไม่ได้อยู่ในระบบภาษีแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้นี่แหละครับจะต้องลงทะเบียนใหม่แล้วทีนี้มีคำถามมาว่าคนที่เคยได้รับคนละครึ่งในเฟสที่ผ่านมาจะต้องลงทะเบียนไหมหรือแค่กดยืนยันสิทธิ์อันนี้รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศมานะครับแต่หากว่ารัฐบาลอัปเดตเมื่อไหร่สตางค์จะรีบไปตามข่าวแล้วก็มาบอกคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมอยู่กลุ่มไหนเอาง่ายๆสตางค์ขอเลือกเป็นสองกลุ่มมีบัตรสวัสดิการหรือบัตรไม่มีบัตรสวัสดิการใครมีบัตรสวัสดิการพิมพ์ว่ามีคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการก็พิมพ์ว่าไม่มีนะครับย้ำว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ต้องลงทะเบียนคนละครึ่งก็มีสิทธิ์ได้เงินส่วนคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมนะครับอาจจะจัดขึ้นประมาณกลางเดือนไวที่สุดหรือช้าที่สุดก็ประมาณสิ้นเดือนตุลาคมนี้แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการประชุมนะครับในสัปดาห์หน้าอีกครั้งเนาะเดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ใครจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับจะตามข่าวให้นะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยแล้วเจอกันในข่าวหน้านะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ